สวีดัสสวัสดีทุกท่านครับมาพบกับรายการนิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาเล่น world เดิมและตัวเดิมนะครับ มาเล่นให้ต่อๆกันไป โอ้โอ้ ใครเสือโอเค เหมือนเดิม ครับตอนนั้นผมมาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็สร้างเป็นอย่างนี้แล้วก็ เรียบร้อยครับ part ที่อันนี้ part ที่ห้า เออห้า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  ห้าป่าวะไม่รู้ เรียบร้อยครับครบทุกอันเลย เจ็ดสิบกว่าอัน เรามีลูกระเบิดด้วยเหรอครับโอเคมีสามอันนะครับ หนึ่ง หนึ่งสอง สี่อัน อันนี้มาสี่แทนอัพ แล้วก็มาวางอันนี้ จะเหมือนเป็นบันไดครับกระโดดขึ้นไปก็จุ๊บ แล้วก็ กระโดดไม่ถึงเหรอวะ ดีที่มันมีเครื่องนี้เราไม่ได้ทำกันเดี๋ยวก็ได้ก็อย่างนี้ไปเลย นะครับ ซอมบี้มาหน้าบ้าน เลื่อยเอาไว้ เลื่อยเอาไว้ที่ เรียบร้อยครับ เอ้ยมีไฟบ้านผมจะแบบไฟธรรมดา โอ้ บ้านผมเอาไฟแบบธรรมดาก็พอ ไฟแบบละลาย ปุ้งตาย ส่วนเลื่อยนี้ก็ดีแล้ว นะครับ บ้านไก่ก็อยู่อย่างสบาย แล้วก็บ้านเรา โอเคครับไป ผมไประเบิดพุ่งระเบิดนี่มา ตกจากที่สูงไม่เป็นไรเลย เอ้ยทำไมไม่เป็นอ่ะ ก็ไม่ได้ใส่ ที่ไม่ให้เจ็บเลย ตรงนี้ผมระเบิดไป โอเคครับ ไม่มีอะไรทำเลย ขยายบ้านก็เรียบร้อยแล้ว อี พี นี้ทำอะไรดีเนี่ย ขย อี พี นี้ขยายบ้าน อี พี นี้ขยายบ้านแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรดีเนี่ย แล้วข้างบนตรงนี้ ก็จะ ออกแบบกันนะครับ ไฟธรรมดายังไงวะ โอเค แล้วก็ต้องเอาอันนี้มา นี้นะครับ อันตรงนี้มันจะทำเป็นจุดชมวิว อย่างนี้ นะครับ ไม่ได้ชมวิวหรอก แค่ตกแต่งบ้าน ไอ้ตรงนี้ ก็จะยื่นออกไป ยื่นออกไปเท่านี้พอ แล้วก็ทำหน้าต่าง แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมาก แค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้เราต้องเหมา หินมีเท่าไหร่เนี่ยสองเอง เอาหกสิบนี้ก็พอ ถ้ามันใช้ถ้ามันไม่ถึงก็ค่อยมาเอาใหม่ โอเคครับ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนะ นะครับ ก็ต้องเบาๆหน่อยนะ ถ้าเสียงเบาก็ ไม่เป็นไรนะ เพราะผมไม่อยากพูดอะไรอยู่แล้วผมเล่นอย่างเดียว อย่างเดียวไม่มีอะไรจะพูดนะครับ หมด ช้าแล้วเหรอเนี่ย แปดอันแล้วกันครับ แล้วก็ โอเค แค่นี้กัน แค่นี้ก็น่าจะพอ ไม่พอสิ เดี๋ยวผมต้องหากระจกก่อนครับไง เดี๋ยวต้องไปถาม แล้วต้องเอาทรายมา ครับด้วยอะไร หิน อะไรนะ หินกับท็อตเนี่ย โอเคครับ ผมรู้แล้ว เอาหินครับกับท็อต มั้ง แล้ว และจะและจะได้กับอะไรนะครับ เตา มั้ง โอเค นี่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  นี่นี่นี่โอเค โอ้โห หินยี่สิบไปเลยครับ ไอหินนี้เอาไว้ชั้นสามตรงนี้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมันต้องไป เอาทราย เราจะตัดตอนที่ไปเจอทราย นะครับ ตัดแล้วเนาะ อ่า เมื่อกี้ครับที่ต่อมาครับ อ่า ที่ต่อมาเมื่อกี้นะ ไปทาง โอ้บินสิวะไปทางนู้นครับไปทางนู้นเจอ เจอเมืองปีศาจแล้วก็ ทะเลทราย ด้านนี้มีเมืองสวรรค์กับ เมืองปีศาจ โดนล้อมหรือหรอเอาไปทางนู้นก็จะเจอทะเลทรายแล้วก็เข้า แบบต้นไม้อย่างเงี้ยครับที่เราเกิดมาตรงนี้ งั้น ตายหมดแน่พวกเรา ผมไปขุดทรายมาเนาะ หนึ่งสองสามสามสี่ หกอัน สามสี่ แล้วก็ต้องลงไปข้างล่างแบบนี้ ว่าเรามีหลายชั้นแล้ว ครับไปหาทรายแล้วตกแต่งบ้านพวก นิดหน่อยครับไม่มาก เอ้ยเอานี้เอานี้เออ แปดอันก็น่าจะพอนะครับ แปดอันเนี่ย อือหือจะไปด้านนู้นยังไงเนี่ย ผมนี่ก็บ้า เป็ดอย่างนี้จะไปทางนู้นยังไง เราก็ต้องเอาตรงนี้ออกแล้วเราก็ต้องขุดตรงนี้ สอง สาม สี่ แล้วก็เอาอันไหนวะ นี่ที่เราขุด โอเค ไอ้ไก่มันออกไม่ได้ นะครับไอ้ไก่มันออกไม่ได้เราก็ต้องทำอย่างนี้ไอ้เป็นประตู แล้วก็ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องปักทอชหนึ่งอันแล้วเราก็ต้อง ต้องไปค้าประตู เราต้องมาค้าประตู เราต้องมาค้าประตูอีกแล้วนะครับ นานแล้วนะเนี่ย ค้าประตูเสร็จนี่จบคลิปนะครับ โอเค จะจบคลิปแล้วนะครับ เอาประตูปุ๊บ ของจบคลิป ไป ไปจบตรงนี้นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวสวัสดีครับ